ครับผมสวัสดีทุกท่านครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับโอเคครับคลิปนี้เป็นแนวทางนี้คืออีภาคเช้านะครับ เช้านี้ง่วง เมื่อคืนว่า คิดว่าง่วงตอนวางดาว นอนไปตอนมาปวดท้องครับ <laughs> นอนไม่หลับผมจะหลับเที่ยงคืน หลับเที่ยงคืนไม่พอตื่นมาตีสามลุ้นผลดาวโจนส์แล้วก็ไม่หลับเลยง่วงจริง โอเคครับมาฟังนิเคอิเช้า วิเคราะห์คร่าวๆโปรดฟังตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปครับโปรดฟังก่อนนะครับ โอเคครับนิเคอิเช้าวันที่10เดือน6ปี64นิเคอิวันนี้ปวดหัวแต่เช้าครับเพราะว่าอะไรนิเคอิเปิดเช้า974ลบ06ครับโอเค974ลบ06แต่ตอนนี้นิเคอิขึ้นไปบวกครับ ผมถึงเล็งดูนั่งดูเพราะมันเปิดตั้งแต่6โมงเปิดตั้งแต่โมงเช้าใช่ไหม ผมนั่งดูมา40นาทีแล้ว มันก็ยังบวกแต่ไม่รู้ว่ามันจะลงลบหรือเปล่าผมขอคิดกลางๆแล้วกันครับนะครับโอเคครับถ้าผมมองเบื้องต้นอันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับขาด2กับ8ครับเนาะขาด2กับ8ผมก็จะจับ28ครับแต่ผมมีข้อสังเกตให้1ข้อคือเมื่อคืนหุ้นดึกไหล1บนหมด ใครจะไปดูได้นะครับไหล1บนหมดนะครับโอกาสที่1จะมาไม่เช้าก็บ่ายเป็นไปได้นะครับไม่เช้าก็บ่ายเป็นไปได้ นะครับเข้าใจตรงกันนะ โอเคครับเช้านี้ถามว่าชอบอะไรทั้ง2ทั้ง8ไงทั้ง2ทั้ง8เดี๋ยวผมวางก่อนเลยกัน <laughs> ผมจะดึงก่อนนะ1มันเมื่อคืน1มันเดินใช่ไหมโอเคครับ1 1 2 7 2ใครไม่ชอบตามช่องอื่นนะครับมีหลายช่องให้เป็นแนวทางเนาะใครชอบฟังครับ18 68นี่ก็78ครับ แถม14ครับ ถามว่าทำไมแถม14เมื่อคืนมีจุดสังเกตคือ14ถ้าใครสังเกตดีๆนะ14 14 1411รัสเซีย114เยอรมัน714ดาวโจนส์14อาจจะ4อาจจะ14อาจจะมาครับเลยแถมให้และติดไปครับ เมื่อวานนี้นิเคอิเช้าตามดาวโจนส์นะครับ928829ครับติดครับ714ติดไปนะครับให้ติดไป1หางก่อนนะครับโอเคครับ100ผมชอบอะไร100ผมชอบ1นะครับอันนี้วางแบบกลางๆครับไม่ได้จับนะไม่ได้จับบนล่างเพราะผม ขี้เกียจนั่งดูต่อแล้วเพราะไม่รู้ว่ามันจะไปลบหรือไปบวกตอนนี้มันอยู่ลบไปอยู่บวก2 100กว่าจุดแล้ว70-80จุดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะอยู่บวกครับและถ้าบวกดียังไงถ้าบวกดียังไงคืออาจจะเป็นท้ายบนล่างตัวเดียวกันครับ ถ้าเป็นท้าย 2 ท่านก็ลองไปจับดูครับ 1 2 คู่กับอะไรแล้วแต่ท่านนะครับ ดูแล้วมันถ้ามันจะเยอะท่านก็ไม่ต้องท่านก็เล่นเจาะตามที่ผมวางแค่นั้นนะครับ โอกาสที่มัน ผมวางกลางๆครับผมไม่ได้จับให้เอางั้นผมง่ายๆเพราะผมไม่รู้หุ้นจะบวกหรือลบนะครับ ถ้าถามว่าชอบส่วนตัวชอบอะไร ในเมื่อมันหาย 28 ผมก็ชอบ 28 ท่านไปจับ 28ก็ได้ 28 คู่กับอะไร เช่น 6282 คู่กันนะครับ ถ้ากรณีบวกนะ แล้วก็ 2848 คู่กัน เพราะเลขเหลือ 28 ผมก็เลยชอบทั้ง2ทั้ง8 และถามว่าเลขอีกคู่นึงที่ชอบคืออะไร 12 ครับ เพราะ 1 เมื่อคืนนี้ 1 มันเดือไหลใช่ไหมก็เป็น 1232 ก็ได้ หรือจะเป็น 1838 ก็ได้ อันนี้คือกรณีชอบจับคู่ครับ เอาง่ายคือโลภมาก <laughs> ถ้าใครโลภมากก็ลองไปจับคู่เอานะครับ โอเคครับทั้งนี้ทั้งนั้นลองพิจารณาดูก่อนที่จะตามนะครับ ผมไม่รู้เลขออกอะไรครับ และไม่มีใครเลขรู้ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกอะไร ผมคิดคำนวณตามสถิตินะครับ และบางครั้งแทบไม่ต้องว่างัดสูตรมาดูแค่จากตัวเปิดและดูจากสถิติว่ามัน จะเป็นแนวไหนแค่นั้นครับ แต่เรื่องของเรื่องคือเราจะดักทางมันถูกหรือเปล่า ถามว่าทำไมเอาถึง 8 เพราะเลขมันย้อนของผมตลอด ถ้าสังเกตใครสังเกตดูดีนะ ย้อนผมตลอด เลขย้อนตลอดครับ เลขย้อนตลอด เมื่อวานดีที่ยังจับ0จับ 80 นะครับ และผมบอกไปเมื่อวานนี้อาจจะมาท้าย0ท้าย6ซึ่งก็มาดีที่มันชนกันที่ 08พอดี ก็เลยรวยไปนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างของนิเคอิเช้าเป็นด้วยประการฉะนี้ครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แหละขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านครับ